ถนนนางงาม ถนนเก่าแก่ใจกลางเมืองสงขลา เป็นศูนย์กลางย่านอาหารพื้นเมืองของสงขลา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และหนึ่งในนั้นมีร้านไอศกรีมที่มีอายุเก่าแก่กว่า แปดสิบ ปี ที่รู้จักในนามไอศกรีมยิว ที่มีรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ จนมีลูกค้าที่แวะเวียนมาชิมจนติดใจ
อยู่ที่นี่นะคะ อากาศร้อนๆก็ต้องมาทานไอศกรีมเพื่อเขาเรียกว่าผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ให้ได้ชื่นใจ อากาศร้อนๆก็ต้องกระดับกระหายด้วยของเย็นๆอย่างที่นี่นะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งในจังหวัดสงขลาที่หลายๆคนมาก็ต้องมาลองชิมนะคะ
Uh, it's good to eat in the summer. It's very fresh. Like the, I mean, it's hot outside, so it's nice to have something that's gonna freshen you up and make you feel better <laughs> in the heat. Um, it's very different to everything I eat in Australia, so I think it's interesting. It's unique and like something I would like to have more often. Yeah.
เสียงตอบรับจากชาวไทยและชาวต่างประเทศต่างเอ่ยขนานนามเป็นเสียงเดียวกันว่า รสชาติไอศกรีมยิวที่นี่เป็นรสชาติดั้งเดิม โดยไอศกรีมจะกินกับกล้วย ถือเป็น signature ของทางร้าน หรือจะผสมไข่ไก่สดกับไอศกรีมที่โรยด้วยผงโอวัลตินอย่างลงตัว
มาจากเมืองจีน แล้วไปลงท่าเรือสิงคโปร์แล้วหัดทำไอติมแล้วก็มาขายที่สงขลา แรกๆลุนขายไปขายที่โรงเรียนมหากับโรงเรียนวนาดีเฉลิม แล้วต่อมาก็มาขายที่ร้านนี้ ปัจจุบันนี้เป็นเวลา แปดสิบหก ปี มีดั้งเดิม ร้านนี้ขายเป็นเจ้าแรกในสงขลาเลย พอต่อมาก็มีคนขายกันเยอะ
ไอศกรีมยิวในย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลา ถือเป็นต้นตำรับเจ้าแรกในจังหวัดสงขลา ด้วยความตั้งใจของลูกหลานที่สานต่อกิจการไอศกรีมของอากง ซึ่งตกทอดมาเป็นเวลากว่า แปดสิบ ปี จนปัจจุบันได้กลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้หล่อเลี้ยงคนในครอบครัว
รสชาติที่อร่อยแล้วก็รสชาติดั้งเดิม เนื้อของไอติมเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองผสมกับกล้วยหอม มันจะมีความรู้สึกอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง มันไม่เฉพาะเฉพาะกะทิแต่มันจะผสมกล้วยหอมอร่อยนะคะ และที่พิเศษก็คือไอติมเนี่ยจะราดด้วยโอวัลติน ซึ่งมันก็จะอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีก รสชาติดีค่ะที่นี่ค่ะ
ร้านไอศกรีมยิวที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ถือเป็นร้านเก่าแก่ที่มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยวย่านเมืองเก่า ถนนนางงามจังหวัดสงขลา ต่างไม่พลาดที่จะเข้ามาลิ้มลองรสชาติแห่งความอร่อย หอมหวานที่ไม่เหมือนใคร